ข่าวนี้ ท่านเห็นยังไงเดี๋ยววิจารณ์ได้นะครับ วันนี้เนี่ยว่ากันจริงๆพี่น้องประชาชนนี่ก็ทุกข์ยากกันมากนะครับ
อืม
ผมก็เคยตั้งข้อสังเกตแล้วก็พูดไปในรายการหลายครั้งว่า วังดูไม่สนใจต่อปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนเลย
อืม
นะครับ
ไม่รู้ภาษีภาษาเลย
คงจำกันได้นะครับ เรื่องของ อ่าอะไรอะ เรื่องของ
เงิน
งบ
งบงบงบสุนัขหรืองบหมา
งบประมาณ อ่ะดูเงี้ย
งบม้า
งบม้า งบม้าส่งร้อยเจ็ดล้านนะครับ
อืม
งบซื้อเอ่อปรับปรุงเครื่องบินพระที่นั่ง
อืม
ห้องนอนเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน
เจ็ดร้อยห้าสิบล้านงบหมาร้อยเก้าล้าน
เออทำห้องน้ำบนเครื่องบิน
ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ล้าน
ห้าสิบสี่ล้าน งบหมาเนี่ยร้อยเก้าล้านจำแม่นเลยนะครับเนาะ
ร้อยเก้าล้านครับอืม แล้วงบปรับปรุงอีกสองร้อยกว่าล้านนอกนอกจากเจ็ดร้อยห้าสิบล้านแล้วสองร้อยกว่าล้าน
เออ เออ
อนุมัติทีหลังอีก
ห้องส้วมอย่างเดียว ห้าสิบสี่จุดสี่สาม ล้าน
ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ล้านห้าสิบสี่ล้าน
ห้าสิบสี่ล้านเศษ
งบงบปลูกผักสิบเอ็ดล้าน
เออ งบเอ่อเลี้ยงปลา
อืม
นะครับ
แต่งบไปเยี่ยมประชาอีกประมาณเก้าล้านถึงสิบล้านอะไร
ตอนแต่แต่ละครั้งไปเยี่ยมประชาชน
มันมากมายแต่ประชาชนคนไทย
งบลู่วิ่ง
อืม
อ้าว แอดมิน ส่งภาพด้วยนะครับ จะเห็นภาพตามนี้เดี๋ยวจะหาว่าเราพูด
อืมอืม
เราพูดเรื่อยเปื่อยไป
อืมอืม
ปรากฏตอนนี้มีมาใหม่แล้ว
งบอะไรล่ะ
บังคับซื้อให้ประชาชนซื้อ
อืมซื้อรูปตัวเอง
ซื้อเหรียญตัวเองเอาไว้ติดหน้าอก
เออก็รูปเหรียญนะ อืม
อีกรู้สึกจะอีกพันกว่าบาท
อืม แล้วก็ต่อไปไอ้ไอ้ไอ้งบยื่นส
พันพันหกร้อย บาท
ยื่นสตรีในคนกราบในต่อไปก็ต้องซื้อมั้ง
เอามาดูเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดลอยๆไปนะครับ
อืม
ออกเป็นกฎหมายเลยครับไม่ซื้อไม่ได้นะ พระราชกฤษฎีกาเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระราชินีพิธีสถาปนาสมเด็จพระราชินีสุธิดาครับนี่ครับ
อืม
เนาะ
อืม
เอ๊ผมมานั่งคิดดูว่า
ทนไหวเลยครับประชาชนคนไทยครับไหวเหรอครับ
คือในภาวะอย่างนี้เขาคิดไม่ได้เลยคุณคุณโจครับ
เขาไม่ได้บังคับให้ซื้อทุกคนมั้ง
แต่ว่าข้าราชการต้องซื้อแน่ล่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องของข้าราชการ
นะ เออแต่ส่วน
ครับ
โอ้ใจกว้างนะ
ประชา เออไปใจกว้างคุณโจใจกว้างใจกว้าง
คุณโจนี่ใจกว้างอ่ะ เออมาอยู่อเมริกานานนะใจกว้าง
เออเป็นเสรีนี่เป็นเสรี
อ่ะเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาครับ
เออเออ
เออ
เออ
ทีนี้ สำหรับประชาชนถ้าชื่นชมก็ไปซื้อ
ครับ
อืม
อาจจะประชาชนแล้ว
แต่ว่าถ้า
อืม
มันต้องถ้าเขาไปซื้อเนี่ยโดยความพึงพอใจของเขาแต่ไอ้บังคับซื้อนี่มันไม่ใช่นะ
อันนี้ถูกต้องเลยอันนี้ถูก
อ่า
เออ
ต้องเลยก็เหมือนกรณีที่เป็นฝักเป็นฝ่ายฝ่ายหนึ่งรักฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้และฝ่ายที่มันรักจะมาข่มเหงฝ่ายที่ไม่รักมันไม่ได้
มาไม่ถูกต้อง
คุณจะมาบังคับให้คนคนหนึ่งให้ผมไปรักก็ไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
ผมไม่ได้รัก เอ่อ คนคนนี้คุณจะมาบังคับเอ้ยคุณต้องรักนะไม่รักไม่ได้นะเพราะผมรักมันไม่ใช่
อืมอืม
นี่คืออันเดียวกันครับ
อืม
แต่เขาออกเป็นกฎหมายแล้วนะเป็นพระราชกฤษฎีกานะ เหรียญเฉลิมพระเกียรตินี่
คือนั่น ว่าไงอ่าเอาอ่านมาอ่านมาอ่านมาครับ
ผมว่าเฉพาะ อ่านไปนี่ผมก็เสียดายเวลานะ
อืมอย่ามันอย่าอย่าอ่านเลยมัน
อ่ะครับโอเคครับ
เสียดายเวลา
เรื่อง
ดังนั้นก็อย่ามา
อืมอืม
ครับ
แต่มันเป็นข่าวนี่
อืม
ข่าวประจำรายการ
เรื่องเรื่องอย่างเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆแต่ว่าก็มาโชว์กันแล้วออกเป็นกฎหมายบังคับคนนั้นคนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องป่าเถื่อนนะนะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้คำหยาบนะ
คือ
มันเป็นประเทศป่าเถื่อน
ผมติดใจอยู่เรื่องเดียวว่า ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ทำไมจึง ในวังเนี่ยเขาเขาคิดแต่สิ่งแต่ละอย่างออกมานี่มันมันไม่มันกระเทือนใจประชาชนนะ
มันซื่อบื้อนะซื่อบื้อ
อายกตัวอย่างง่ายๆ <coughs> องค์สิริวัณวลีเนี่ย คนเขาก็ทุกข์ยาก
ครับ
นะโควิดก็ระบาด
ครับ
อืม
คนก็ตายวัคซีนก็ไม่มีแล้วมันก็โยงถึงวัคซีนของพ่อวังซีน
อืม
ซึ่งเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้คนเนี่ยขาดวัคซีนทุกวันนี้ก็เพราะไอ้รัฐบาลประยุทธ์มันโหนเต็มที่
ถูก
อืม
สั่งอะไรมาก็ทำเนี่ย
ต้อง ถูกต้องครับ
ปรากฏว่า เอ่อ สิริวัลองค์สิริวัณวลีเขาออกออกหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊ก
เออหมาหมาอืม
เอ่อหมา หมาส่งเลี้ยงอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันมันใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษว่า print dog อ่ะ
เออ
เออ
ผมว่าถามว่าอย่างนี้เนี่ย
เออ
มัน มันเป็นเรื่องที่มันไม่เหมาะไม่ควร เฉพาะที่เมื่อกี้เราพูดก็อยู่ในช่วงคนกำลังทุกข์ยากนะปรับปรุงเครื่องบินเจ็ดร้อยห้าสิบล้านห้องนอนอย่างเดียว
อืม
อีกลำหนึ่งปรับปรุงส้วมอย่างเดียวห้าสิบสี่ล้าน
อืม
แล้วงบสารพัด
อืม
แทนที่จะได้เอาไปช่วยเหลือประชาชนเนาะ
นี่นี่งบเปิดเผยนะที่ยังไม่เปิดเผยอีกมีอีกเยอะ
เออ นั่นสิครับ ผมเห็นเหตุการณ์นี้ผมก็เลยบอกเออเอาเรื่องนี้มาแจ้งข่าวท่านสักนิดนะครับ ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร นะครับในขณะที่
ถ้าอันนี้ขอ
กำลัง อืม
ถ้าเราไม่มีวังเราเอาเงินนี้ประหยัดได้เยอะเอาไปช่วยประชาชน คลองหนองบึงแม้กระทั่งไฟต้งไฟเตอร์หรือว่าวัคซีนเนี่ย
ก็นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันที่ชาวบ้านก็ค้าขายไม่ได้ข้าวก็ราคาตกต่ำ เออ พ่อค้าก็เดือดร้อนกันหมด
ภาษีก็สูงขึ้น
เออ ยังขายเหรียญอีกนะ
อืม
ครับ
คือคือจริงๆมันก็พันกว่าบาทก็ไม่เป็นไรใครมีสตังค์ก็ไปซื้อผมก็ไม่ได้ค้านอะไรนะครับ
พอได้แล้ว
ครับ
แต่ว่า ในสถานการณ์อย่างนี้ออกข่าวอย่างนี้มาเพื่ออะไร
อืม
แล้วดูนะครับ
มันมันมันแย้งย้อนมันย้อนแย้ง
อ่า เรื่องนี้ บอกรายละเอียดให้ดูสักหน่อยดีไหมเหรียญหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเขาผมเอาภาพมาโชว์แล้ว ลักษณะเหรียญนะครับ อ่านแล้วก็อือหือ
อืมเห็นแล้วคงจะคนโง่แล้วนะอย่าซื้อเหรียญอ่ะ
อ่าน ไม่ไม่อาจจะมีคนฉลาดเลยครับคนคนที่ชอบอะนะ
เออ
อืมก็อย่าไปอ่านมันเลย
ก็
เออ
ก็แบบเดียวกับสินค้าเขาบอกว่าหลุยส์วีตองเนี่ยกระเป๋าหลุยส์วีตองเนี่ยซื้อปั๊บซื้อปั๊บฉลาดขึ้นทันที
อ๋อ
เออ
อันนั้นไม่ใช่ไม่เป็นไปไม่ได้ครับ
ไม่ใช่
อ่ะเป็นฮะ
เป็นไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ ลูกหนึ่งนี่แสนกว่าบาท
อืม
กระเป๋าหิ้วเนี่ยเล็กๆเนี่ย
อืม
แสนกว่าบาท
อืม
มีคนบอกซื้อปั๊บฉลาดเลย
แล้วมันฉลาดยังไงล่ะครับ
บางคนก็บอกว่า
เดี๋ยวนี้ผมตอบคำถามก่อน
ต้องต้อง ต้องอาศัยความโง่เนี่ย <laughs> ซึ่งบอกเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
คือถ้าคนมีเงินก็เอาแล้วแต่เขาไปแต่ไอ้ถูกบังคับ
คุณโจบอกซื้อแล้วฉลาดยังไง
อืมเอาถามท่านท่านมี
ครับ
พอซื้อปั๊บเลยรู้ว่าความฉลาดกับความโง่ต่างกันยังไง
เหตุผลของท่าน
ครับ
นะครับเอานะฮะ
อืม
อันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้เป็นข่าวประจำรายการ นะครับส่วน
อืม
ข่าวที่นายไป
อืม อย่าอ่านอย่าอ่านให้ประชาชน หมั่นไส้เลย
นะไม่ต้องอ่านกันแล้วกัน
อืมอย่าอ่านเลย
ส่วนที่คุณประยุทธ์แถลงข่าว สามทุ่ม คืนนี้ ก็ก็คงไม่ต้องไปอ่านข่าวมันนะนะมันแถลงแล้วตอนนี้เราออกอากาศไปนี่ก็สามทุ่มแล้วนี่
อืมอืม
ครับ
มันก็แถลงไปแล้วก็ปล่อยมันกันแล้วกัน
ครับ
อืม
คือยังไงมันแถลงก็โกหกนั่นแหละไอ้หมอนี่
อืม
หมายจะพยายามทำอย่างนั้นจะพยายามจะเร่งรัด การควบคุมโควิดเราทำได้ดีมากนะต่างประเทศก็ยังชมเราแล้ววันนี้เป็นยังไง
ครับ ครับ
เละเทะตุ้มเป๊ะหมดทั้งประเทศแล้ว
ไปไป
มันก็ไม่ยอมรับผิดนะครับไอ้พวกนี้ไม่เคยยอมรับผิด
อืม บ้านเมืองเรามันวิปริตผิดประหลาดเชียร์คนชั่วประหลาด
เอาละครับก็ เราคุยกันมาใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อืมโอ้
ใช้เวลาพอสมควร ท่านมีความเห็นยังไงไหมครับในหัวข้อวันนี้ที่เราพูด นะครับว่า เอ่อเอ่อ วังซีน ความจริงที่พูดไม่ได้ ปล่อยสมยศไผ่ใช่เลยอ้าวเชิญนะคุณโจ
ครับ
เชิญคุณโจครับอืม
ครับปิดท้ายรายการ
ผมขออนุญาตสรุปใน วันนี้เรื่องเรื่องแรกก็ปล่อย ผู้ต้องหา
อ่าอ่า
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สองสามท่านออกมาเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบ มันเป็นเป็นลักษณะอันหนึ่ง ในระบอบของ ยุติธรรมของไทยซึ่งไม่ใช่ยุติธรรมในความเห็นผมคือ
อืม
มือลักษณะ เป็นการบังคับ
ครับ
ให้จำยอม ต่อสิ่งที่ ตัวเองไม่ได้ไม่ได้ยอมรับ อันนี้อันนี้ก็ทั้งละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งอะไรต่างๆส่วนในเรื่อง
อืม
วัคซีนวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ ก็คือมองได้ชัดเจนเลยว่า เปรียบเหมือนบริษัทหนึ่งสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทหนึ่ง เราเห็นสินค้าตัวนี้ น่าจะทำกำไร เราก็จะเก็งกำไรใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากประสบการณ์เราไม่มีเราจับผิดคือไอ้บริษัทนี้จับผิด ได้ยามาทีหลัง ไอ้เชื้อโรคมันมาเร็วกว่า เราก็ต้องยอมรับและรีบแก้ไขไม่งั้นบริษัทเจ๊งก็คือประชาชนตาย นี่คือบทสรุปผลว่า วัคซีนช่วยลดได้แต่ผลสุดท้ายประชาชนจะไปพึ่งอะไรกับรัฐที่เกิดขึ้นในคำพูดที่คนทั่วๆไปเรียกกันว่ากะลาแลนด์
อืม
ครับ
นะครับคือประชาชนต้องช่วยตัวเองช่วยตัวเองในเรื่องโควิดก็คือว่าพยายาม เอ่อไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านแหละ
อืม
นะ ก็ไปไหนก็ใช้แม็กซ์นะครับผูกกันไว้
อืมอืม
ล้างไม้ล้างมือ
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้บ้าง
อืม
เพราะว่าคุณไปหวังรัฐมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ
แต่ไม่ใช่ดีที่สุดนะ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คือคือรัฐต้องบริหารด้วยนี่
ถึงวัคซีนก็ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ
โอเค
อืม
ครับเพียงแต่ว่า
แต่ปิดแต่ปิดหน้ากากอย่างเดียวนี่มันหลอกกันมาแล้วนะ
เพียงแต่ว่า
โอเคครับอ้าว
ครับเพียงแต่ว่า
ตอนนี้
เพียงแต่ว่า
เอ่อ
รัฐความหมายผมก็ประชาชนต้องช่วยตัวเอง
โอเค
ในขณะเดียวกันเมื่อถึงจุดที่ท่านทุกคนมองเห็นแล้วว่าบ้านเมืองต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องออกมาร่วมมือกันแสดงการเปลี่ยนแปลง
อืมอืม
ครับ
อย่างสี่สิบบริษัทที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนี้ ผมเห็นว่า ความเดือดร้อนถึงตัวเขา
อืม
เขาถึงออกมา
อืมแต่ก็ยังไม่พูดความจริงทั้งหมดอีกนะไอ้พวกนี้
อันนี้ผมก็บอกแล้วไงครับว่าในความเห็นผมนะครับผิดถูกอย่างไรคือความเห็นผม
ครับ โอเค
ครับแค่นี้ก็เรียนเรียนให้ทราบแค่นี้ครับ
อ้าว เชิญมานิยมครับมี
ความหมายข้อแรกเกี่ยวกับเรื่องการอภัยโทษหรือให้ประกันตัว ผมจะพูดเป็นภาษาบาลีและจะมีกรอนหรือโครงประกอบ
ปิดท้ายบาลีหน่อยอย่าอ้าวเชิญครับ
นะครับ ว่าสัพพังรัตถังทุกขังโหตุ ราชาโหติอธรรมิโก บ้านเมืองใดถ้าราชามหากษัตริย์ผู้นำผู้ปกครองหัวหน้าไม่มีศีลไม่ซื่อสัตย์ไม่ทรงธรรมมากมากในการทุจริตคอร์รัปชันบ้านเมืองนั้นก็พินาศวอดวาย เป็นภาษากรอนว่าจะสูงศักดิ์อัคฐานศักดิ์ปานใด จะวิไลเลิศฟ้าสง่าสี จะเก่งกาจฉลาดกล้าปัญญาดีหากไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคนวงเล็บเปิดเดรัจฉานวงเล็บปิด ในหัวข้อที่สองเกี่ยวกับเรื่อง
อ้าว
วัคซีนหรือวังซีนเนี่ย
เออ
ผมจะบอกเป็นภาษาบาลีว่า อาสาทุงสาธุนาชิเน พึงชนะคนชั่วคนอัปรีจังไรด้วยความดีด้วยกฎเกณฑ์กติกา ดังคำกรที่ว่าหรือโครงที่ว่า ความร้ายในโลกล้วนเหลือหลาย รุมรอบรบใจกายเกลื่อนแท้ สิ่งอื่นจักหักหายหาห่อนมีลือ เว้นแต่ความดีแก้กลับร้ายกลายดี
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ก็ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมไม่มีนะ
ไม่ไม่ครับ
ครับก็โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่มีบ่อยนะครับที่เราจะระดมความเห็น ในสหรัฐอเมริกาคือคนไทยที่ตื่นตัวรักประชาธิปไตยนี้เยอะครับ
ครับ
แต่อยู่ห่างกัน
ครับ
แค่เราสามคนนี่ก็แหมขอโทษนะครับไกลอยู่อย่างก็ว่าอยู่คนหนึ่งอยู่ไทยคนหนึ่งอยู่เวียดนามนะ กว่าจะมาเจอกันเพราะอเมริกามันใหญ่มันกว้าง โอกาสที่จะเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมรายการมาจนตลอดนะครับถึงจนขณะนี้กราบขอบพระคุณคุณโจและมานิยมด้วยนะครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
มาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกท่านครับกราบสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับ